สวัสดีครับวันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบหก นะฮะมาดูหุ้นไม่เต็มบาทนะครับ ตัวแรกเป็น BWG เนี่ย ตอนนี้ยัง ทรงโอเคนะครับดูราย week นะครับ Volume Profile ก็ เฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด กับ เจ็ดสิบสอง ตอนนี้มันยังยืนอยู่ใน trend line ได้นะถ้าใครมีอยู่ก็ผมว่ารอๆไปจนกว่าเขาจะเบรกได้ ตอนนี้ยังบอกไม่ยังดูไม่นะทั้งนี้คราวนี้ถ้าย่อมา หนึ่งร้อยยี่สิบ อืม หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ดูดีนะครับไม่มีอะไร ผมว่ามันก็โฮต่อไปได้นะครับถือต่อไปเรื่อยๆไม่มี รอถ้ามันหลุด trend line มาเราก็ขายนะครับหรือจะมีเส้นตรงนี้นะหกสิบหกตังค์เนี่ยเป็นจุด cut loss มันมีสองเส้นนะ trend line กับเส้นแนวนอน มาดู GEL วันนี้ GEL ดูดูดีนะครับ เหมือนกับจะพักฐานเสร็จกำลังจะขึ้นเออแต่ยังบอกไม่ได้นะ volume มันน้อยไปหน่อย เนี่ยมันก็มันก็เยอะแหละเทียบเทียบที่ผ่านๆมาแต่เพียงแต่ว่า แท่งมันยังไม่ได้แบบ อืม volume มัน มันควรจะต้องมากกว่านี้นะอีกสักนิดนึงวันนี้มันขึ้นไปตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสังเกตไหมเนี่ยโหเนี่ยถ้าคุณตี trend line นะมัน เนี่ย มันตั้งแต่แท่งที่แล้วนะนะรู้สึกว่าวันก่อนใช่ไหมฮะตีให้ดูนะอยู่ตรงเนี้ย แต่ มันก็แค่ หมดการพักพักตัวจริงๆเนี่ย ของช่วงนี้เท่านั้นเองแต่มันยังไม่ได้บ่งบอกนะมันจะขึ้นนอกจากมันจะผ่านตรงนี้ไปสี่สิบเก้าตังค์เนี่ย จริงๆดูดูโอเคเลยนะครับ อาร์ เอส ไอ กำลังจะเหนือกว่าห้าสิบแล้ว รอดูสักนิดหนึ่งแล้วกันผมว่า จุดนั้นตรงนี้ผมว่าสี่สิบเก้าตังค์เนี่ยถ้าถ้าผ่านไม่ได้จะวิ่งแรงนะครับ แต่จุด cut loss ง่ายๆนี่นะสี่สิบเอ็ดตังค์มีถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็โยนทิ้งเลยนะครับ มาดู CIG โอ CIG วันนี้ทำทำตัวไม่ค่อยดีนะหลุด low ลงมาแล้วนะครับ เอาไงดีลดไป สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย cut loss อยู่ตรงนี้นี่เจ็ดสิบแปดตังค์ เนี่ยคุณตี trend line จากจากจุดตรงเนี้ยมันคงวิ่งในกรอบนี้นะ ในรายวันนะครับ เนี่ยวิ่งในในวิ่งอย่างเงี้ยถ้าทางไหนทางหนึ่งถ้าทะลุไปได้คุณก็ follow buy ถ้าลงมาคุณก็ขายไป cut loss อันนี้ดู BROOK เนี่ย BROOK นะมันก็ยังอยู่มาเมื่อวานก็พูดไปทีแล้วว่ามันมันแตะแล้วมันก็ไป เออวันนี้เขา จริงๆเออเขาวิ่งมาหาหลายบวกมา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับวันนี้ทั้งว่า Bitcoin ก็ไม่ได้ไม่ได้ บี ที ซี ก็ไม่ได้ไปไหนนะ สังเกตไหมไอ้แท่งเนี่ยที่เขาทำเนี่ยเขาเหมือนเขารู้เลยนะครับว่า ที่ผมบอกว่าเหมือนเขารู้ว่า Bitcoin จะทำ new high แท่งเนี่ยวันที่ยี่สิบใช่ไหมเขาลากแต่หัววันเลยนะแล้วก็ คืนนั้นเนี่ย ตอนกลางคืน Bitcoin ก็ทำทำทำ all time high ดิ แล้วเขาก็ลากเราไปปล่อยเกาะ เออแต่วันนี้วันนี้จะทำเหมือนกับมันจะรู้นะว่าบิตคอยน์คืนนี้จะวิ่งอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้นะเขาเป็น whale ตัวใหญ่หรือเปล่า แต่ทรงมันก็เป็นคือมันก็ตามกราฟอะครับมันแตะแล้วมันก็ไปต่อเนี้ยเราก็ปล่อยมันโฮไปเรื่อยๆนะเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ volume มันอย่างที่บอกมันน้อยมาก มันตัดสินใจไม่ได้นะว่ามันแต่ถ้าถ้าทะลุตรงนี้ไปแปดสิบสามเนี่ย ผมว่าก็น่าสนนะตอนนั้นไม่มีแปดสิบนะครับตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ อ่าก็โฮต่อไปแล้วกันดู รอ volume มันมานะครับเลือกทางใดทางหนึ่งถ้าหลุดมาคุณก็ต้องโยนทิ้ง เนี่ยอ่า SUPER วันนี้มันจริงมันไม่มีอะไรนะแต่พอดีมันติด volume มันโอเคนะวันนี้ อืมวันนี้นะครับ volume มันค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะ มากกว่าประมาณเนี่ยสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้วันนี้เยอะสุดเลยนะครับ แต่แต่แต่กราฟมันก็อย่างที่บอกนะมันอยู่อยู่ในกรอบเนี่ยแปดสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบตังค์เนี่ยไม่เลือกถ้า รายวันนะครับ ถ้าทะลุเก้าสิบหกเนี่ยผมว่าน่าสนนะ เก้าสิบหกตังค์แค่เนี้ยช่องเดียวแค่นั้นเองครับ ผมว่าเออมีแนวโน้มที่จะกระโดดได้เลยนะ มาดูชอทวีอันนี้ก็เลื่อนขั้นไปแล้วนะครับไม่ใช่ บาทหนึ่งตังค์ไปแล้ว อ่า ตรงนี้ผ่านไปแล้วเออตรงเนี้ย ถ้าคุณตี trend line นะ เนี่ยครับนิดเดียวเองนะอีกนิดเดียวก็จะเบรกไปได้ละ ถ้าตีอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็วิ่งในกรอบเนี่ยนะรายวันเนี่ย เลือกนะครับทางใดทางหนึ่งขึ้นคุณ follow buy ลงคุณก็โยนทิ้ง อ่ามาดูทีนี้เกือบ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ใช่ป่ะฮะ พี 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 เอ็ม เออจริงๆเนี่ยคุณดูรายวีคนะครับ อือหือ จริงใช้ได้นะโหวันนี้ วีคนี้ แค่สองวันนะ volume จะเทียบเท่ากับ ที่ผ่านมาทั้งวีคเนี่ยถ้าทะลุเนี่ยพรุ่งนี้ผมว่า เอ่อ เก้าห้าสิบเก้าตังเนี่ย โอ้ผมว่าวิ่งไปสวรรค์เลยนะไปดวงจันทร์เลยนะครับ อ่าแต่ก็ อืมห้าสิบเก้าใช่ไหม volume profile มันมันหลุดขอบพอดีเลยครับตอนนี้ณณณที่เราเห็นเนี่ย เนี่ยมันจะมีตัวติ่งตรงนี้นั่นเองเจ็ดสิบสามแล้วก็มีที่ ที่ราคาที่คุณซื้อเยอะบาทยี่สิบห้าเนี่ยแถวนั้นน่าเป็นจุด ที่จะไม่มีแล้วนะครับ แต่ถ้าถ้าให้ดีเนี่ยต้องบาทสามห้าขึ้นไปเนี่ยหายหายเกลี้ยงเลยนะอ่าเดี๋ยวผมขอดูมันก่อนแล้วกัน โอ้เข้ามาเลยเจ็ดบาทโอ้แต่ถ้าเป็นมันนี่ โอ้ volume profile เพียบเลย โอ้คนติดอืมเยอะนะ อย่างนี้ถ้าเป็นมันอย่างนี้ ผมว่าไม่ค่อยน่าสนใจเลยนะถ้าทะลุบาทสี่สิบค่อยดูอีกทีแล้วกันเนี่ยมันจะมีแนวต้านใหญ่อยู่ตรงเนี้ยถ้าเป็นมันนะครับ โอ้โหผ่านยากมากแต่ตรงนี้มันเขาก็เก็บมานานนะคุณดูนะครับ นับตั้งแต่ เนี่ย สังเกตไหมครับ เกิดอะไรขึ้น มันน่าสนใจตรงนี้นะเขาตั้งแต่ปีสองศูนย์หกนะครับ คุณดูนะครับ นี่รายมันนะ มันมาแตะแค่ตรงนี้มีติ่งเดียวนะครับ ตรงเนี้ย สังเกตไหมที่ volume profile ตรงนี้เยอะๆ อยู่ที่สามสิบสี่ตังค์เขามาเก็บตรงนี้นะ ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าถึงปัจจุบันเนี่ย อ่ามันเป็นนัยสำคัญอะไรหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนั้นมันไม่มีราคาอย่างนี้ไงนึกออกไหมครับ คือไอ้ตรงเนี้ยก้อนเนี่ย เกิดนะประมาณเนี่ยตั้งแต่ธันวาหนึ่งเก้าถึงปัจจุบันเนี่ยอ่าเราเราขยายมานะครับ เป็นก้อนที่ทั้งหมดเลยนะครับ เอออย่างนี้มันน่าสนนะ เพราะว่าที่ผ่านมามันไม่มีเขาไม่มี volume profile ตรงนั้นอย่างเงี้ย แต่เขาก็เก็บมหาศาลมาก คุณดูนะครับอ่ะผมให้ดูอีกทีนึง เนี่ยตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยติ่งเนี่ยเยอะสุดนะครับ รวมแล้วผมว่า มากกว่าทุกๆกองเลย ถ้าเรา สันนิษฐานว่าเขาเก็บเพื่อจะไปต่ออย่างเงี้ยมันโอเคนะ แต่เราไม่รู้นะครับเขาเก็บเพื่ออะไร แต่อย่างที่บอกนะ เนี่ยเขาเก็บที่สิบเก้าตังค์ก็มีสามสิบหกตังค์ก็มีตอนนี้ห้าสิบสี่ตังค์ ประมาณเนี้ยถ้า ถ้าเขา เขาจะล่าแรงๆเขาก็ทำได้นะ อันนี้เป็นการแต่มัน แต่มันเพราะมันอยู่ต่ำๆอ่ะเขาก็ไม่มีเหตุผลอะไรนะที่เขาจะเก็บที่สิบเก้าตังค์ยี่สิบตังค์แล้วก็จะโยนทิ้งเพื่อ อะไรเงี้ยผมก็เดานะว่า แต่กราฟมันยังไม่ได้สวยไงนึกออกไหมครับยังไม่ถ้ามันพ้นห้าสิบอ่ะโอเคมันนะดูดีเลยแต่ตัวนี้นะมันแปลกกว่าตัวอื่นนะครับมันมีช่องว่างให้เล่นเยอะมากนะครับดูนะมันก็ยัง ให้ไปได้นะมาดูรายสัปดาห์นะครับรายสัปดาห์เนี่ยก็ overbought แต่ ถ้ามันย่อลงมาหน่อยเนี่ยผมว่ามันจะมันจะมีแรงที่วิ่งเนี่ยแต่สังเกตไหมที่ผ่านมามันเกิด divergence ครั้งหนึ่งแล้ว ตรงนี้ตรงนี้เคลียร์ได้นะครับกล่องสองติ่งเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย divergence เคลียร์ได้แล้วนะ อืมผมว่าโอเคนะ แต่รายวันนี่เอ่อ overbought เยอะไปหน่อยอันนี้ก็ต้องรอมันย่อแล้วกันนะ โอเคนะครับถ้าอย่างที่บอกนะถ้าทะลุตรงนี้ได้ห้าสิบเจ็ดตังค์ อันนี้มาดูตัวหนึ่ง True แล้วกัน True ผมใช้สองชั่วโมงด้วยนะ เนี่ยวันนี้สังเกตอะไรไหมครับ True กับ DTAC มันชอบมาเป็นเป็นดูโออ่ะ อ่าดูคุย True แล้วกันเนี่ย จุดแนวต้านมันอยู่ตรงนี้นะครับสี่หนึ่งสี่ทะลุไปได้เนี่ย ผมว่าวิ่งไกลเลยนะ อ่ะคุณดูนะครับตีอย่างเงี้ยมันคือมันตั้ง ถ้าตีอย่าง อย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็เนี่ยมันก็หลุดจบไปแล้วนะผมว่ามันน่าจะพักฐานเสร็จไปแล้วแหละ เนี่ยพักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับแท่งเนี้ยพรุ่งนี้รอ confirm อีกทีหนึ่งว่ามันจะไปไหม แล้ววันนี้ตอนปิดตลาดถ้าจะไม่ผิดนะผมรู้สึกผมจะมาดูก็ปิดตั้ง สามสี่สิบ ล้านหุ้นมั้ง คือแค่เฉพาะตอน เอ ที ซี นะครับเยอะมากนะครับ สามหรือหรือสี่สิบเนี่ยนะหลายสิบอ่ะคือเป็นหลักคูณออกมาแล้วเป็นร้อยล้านบาท เนี่ยอยากให้ดูผมแยกออกมาแล้วกัน เนี่ยโอเคเดี๋ยวอยากให้อยากให้ดูนะตอนมันมันเช็คได้นะฮะ นี่นะครับ ดูนะ อันนี้อ่าหลุดโอเค มีช่องว่างทุกอย่างนะ ดูดีหมดยกเว้นราย week ราย week นี่ overbought ไปนิดนึง รายวันยังมีช่องว่างให้เล่น คือเริ่มเล่นตั้งฐานใหม่ ตอนนี้ ยี่สิบ นาที ไอ้ร้อยยี่สิบไปแล้วนะครับ ดูดีแล้ว ไอ้ผมให้ดูราย รายสองนาทีแล้วกัน เนี่ย น่าจะ เอ ที ซี นะครับ ดูดิครับกับก่อนปิดเนี่ย volume ดูดิครับ มหาศาลเลยนะ เดี๋ยวทั้งวันไม่มีนะ มามาก่อนปิดเนี่ย มันไล่กัน ช่วงเนี่ยหกโมงเนี่ย เนี่ย หกโมงแล้วก็เนี่ยโหผมว่าไม่รู้นะ เขาทำอะไรกัน แต่ volume มันก็เยอะ แต่ก็เราเราก็รอดู confirm พรุ่งนี้ทีคราวนี้ DTAC เนี่ย จี DTAC สวยก็ TRUE นะวันนี้ DTAC อะ เปิดต่ำปิดสูง ลงไปถึงตั้งสามบาทเจ็ดสิบ สามเจ็ดจุดเจ็ดห้า อันนี้ปิดที่สามเก้าผมว่าโอเคนะ สวยกว่าไหมอ่าถ้ารูปแท่งเทียนโอเค แต่ถ้าจะรูป indicator รูป pattern อะ TRUE สวยกว่า ตอนนี้ DTAC เกิด เหมือนกับ doji อะไรอย่างเงี้ยกับตัวแต่ยังไม่ confirm นะ ต้องดูอีกแท่งหนึ่งแต่ TRUE อ่ะ สังเกตไหมครับ TRUE เนี่ยเห็นไหมมิดแท่งแล้วตอนเนี้ย TRUE ถ้าพูดถึงว่า pattern ดีกว่า DTAC ก็ไม่ได้แย่กว่ากันนะครับเพียงแต่ว่าเนี่ย ถามว่ายังไงจะ DTAC จะขึ้นไหมถ้าจะถ้าเล่นอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าถ้าจะเล่นเล่นเล่น TRUE น่าจะสวยกว่านะ แต่ DTAC มันต้องรอดูอีกทีเนี่ย DTAC volume มันก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่ที่จะมาให้ดูเนี่ยครับ มันคือมันมันเกิดลงไปปิดต่ำแล้วมันก็เปิดอ่าเปิดต่ำปิดสูงอย่างเงี้ยมันถือว่าการกลับตัวค่อนข้างจะดีเลย แต่เราต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีนะ แต่ TRUE ไม่ต้องแล้วนะครับ TRUE มันเหมือน น่าจะ confirm มันได้แหละว่ามันจะกลับตัวนะครับ เพราะมันกิน เขียวกินแดงมิดแท่งเลย อันนี้ก็ลองดูแล้วกันสองตัวนี้ผมว่าไม่ ไม่ได้น่าเกลียดนะ อืม แล้วก็ลองดูมีแจ๊อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ JAS volume ไม่มานะเรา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 รอแค่ volume เข้ามานี่เองโอเค วันนี้ก็พูดไม่เต็มบาทก็ ไม่มีตัวไหนที่สวยๆหรอผมว่า BROOK ก็โอเคนะ ยังยืนอยู่ได้นะครับ CIG นี่ชักจะดูไม่ดีละ GEL เนี่ย GEL จริงๆสวยนะ ถ้าตีก็รูปคล้ายๆ TRUE เนี่ย เออจริงสวยก็ TRUE ได้ถ้าเป็นดูจาก pattern เนี่ย ก็แต่พวกนี้ก็ต้องระวังนะมันดูหุ้นปั่นนะ ขนาด TRUE นี่เป็นหุ้นกึ่ง อืมกึ่งอะไร จะเรียกปั่นมันก็ไม่ใช่นะ เป็นหุ้นพื้นฐานก็ไม่ใช่อ่ะเพราะว่ามันขาดทุนมั่งกำไรมั่งจะพื้นฐานหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเรียกหุ้นตัวใหญ่แล้วกัน เวลา TRUE นานๆเข้ามาทีถ้าเข้ามาแล้วเขาไม่หยุดหรอกครับเขาลากทีเดียวจบ โอเค วันนี้ก็โชคดีในการลงทุนนะครับ ขอบคุณครับ